สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับเซลล์ลูกแก้วอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้แก้วขออนุญาตรีวิวรถลูกค้านะคะ ที่เตรียมส่งมอบในวันพรุ่งนี้นะคะ ซึ่งรุ่นนี้น้อยมากที่ลูกค้า จะซื้อเนาะเพราะว่ามันเป็นตัวเตี้ย แต่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ เป็นโอกาสดีเลยที่วันนี้แก้วถือโอกาสมารีวิวก่อนที่จะเอารถไปส่งมอบลูกค้าในวันพรุ่งนี้นะคะ คันนี้นะคะเป็นตัว Revo Cab นะคะ ตัวเตี้ยนะคะ หรือว่าตัว Z Edition นั่นเอง ซึ่งเป็นตัวเริ่มต้นนะคะ เกียร์แมนนวลราคาอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับลูกค้าที่กำลังอยากได้รถ เอาไปไว้ใช้งานไว้ขายของนะคะ ราคาเบาๆนะคะ ตัวนี้มีทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์แมนนวลนะคะ แต่คันที่แก้วจะรีวิว ตอนนี้คือคันนี้เลยเกียร์แมนนวลอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้ เดิมๆจากโรงงานมีอะไรบ้าง ไฟหน้าฮาโลเจนนะคะลำแสงสีส้มตรงนี้นะคะ ยังไม่มีไฟตัดหมอกเนาะกระจังหน้าเดิมๆนะคะ โลโก้ Toyota เดิมๆแบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวแก้วขออนุญาตพาวนดูรอบๆคันนะคะ คันนี้บอกเลยว่าใช้งบออกรถน้อยมาก มากๆ ใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมโทรเข้ามาคุยรายละเอียดนะคะล้อแม็กแถมให้ฟรีนะคะ ซึ่งแม็กตรงนี้เป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด มาพร้อมกับยาง เอช ที นะคะทำให้การขับขี่นุ่มนวลแล้วก็เสียงไม่ดังนะคะ ที่สำคัญลูกค้าสามารถเลือกลายล้อแม็กได้ เดี๋ยวเราเช็คกันอีกทีว่าล้อแม็กณช่วงนั้นมีลายไหนบ้างนะคะ โอเค ถัดมาค่ะ มาพร้อมกระจกมองข้างสีดำแบบนี้ มือจับดำแบบนี้ ฟิล์มดำแถมให้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกความเข้มความมืดได้ ซึ่งเดี๋ยวขออนุญาตให้กล้องพาจับมาใกล้ๆเนาะ ตรงนี้ประตูเป็น smart cab สามารถเปิดได้กว้างแบบนี้เลยนะคะ ตัวเริ่มต้นตัว Entry เนี่ยเบาะเขาจะเป็นเบาะผ้า แต่ถ้าขยับรุ่นขึ้นไปนะคะ จะเป็นเบาะหนังในรุ่น Mid นะคะ โอเค เดี๋ยวให้กล้อง pan ดูรอบๆคันนะคะ ว่าภายในเขาประมาณไหน จะมาพร้อมกับหน้าจอไซส์ประมาณ เจ็ด นิ้วได้นะคะ เจ็ดถึงแปด นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto หน้าจอสัมผัสเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวแก้วจะขออนุญาตรีวิวรอบๆคันก่อน แล้วจะมาเปิดให้ดูว่ามีฟังก์ชันอะไรมาให้พร้อมกับตัวเริ่มต้นนะคะ เบาะแคปแถมให้นะ กระบะไลเนอร์นะคะ มีมาให้ ด้วยนะคะ เราไม่ได้ขายแบบใช้เงินน้อยแล้วไม่ได้ของแต่งครบนะคะ ได้ครบแน่นอนมือเปิดดำนะคะ มาพร้อมกับ กล้องตรงนี้ก็แถมให้นะคะ เป็นกล้องออกจอจอที่เมื่อกี้ที่แก้วพาชมเนาะลูกค้าจะได้ถอยรถเวลาเข้าซองหรือจอดรถตอนกลางคืนจะได้แบบคล่องตัวเห็นภาพที่ชัดเจนนะคะ โอเค เดี๋ยวคราวนี้ก็จะขออนุญาตพาไปชมในเรื่องของ ฟังก์ชันการใช้งาน ลืมแจ้งไปนะคะ คันนี้ เป็น เครื่อง สองจุดสี่ เนาะแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ม้า อัตราการกินน้ำมันก็อยู่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก กิโลลิตรประมาณนี้นะคะ เป็นเครื่องดีเซล เดี๋ยวเรามาชมการใช้งานภายในตัวรถกันนะคะ เบาะนะคะยังคงเป็นเบาะปรับแมนนวลอยู่เบาะผ้า นะคะ กุญแจยังเป็นแบบบิดสตาร์ทเนาะ เป็นบิดสตาร์ทนะคะ พวงมาลัยตรงนี้นะคะยังไม่เป็น multifunction นะคะ เป็นพวงมาลัยธรรมดา เพราะว่าตัวนี้คือตัวเริ่มต้น แต่ถ้าลูกค้าอยากได้แบบ option เยอะๆ ก็ขยับรุ่นได้ เดี๋ยวค่อยมาคุยรายละเอียดกันตรงนี้ โอเค เดี๋ยวแก้วขออนุญาตพาชมการใช้งานด้านใน ภายในรถนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเรือนไมล์ เรือนไมล์ก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะ ก็จะมีจอแจ้งในเรื่องของเลขกิโล ความเร็วแล้วก็รอบของเครื่องยนต์นะคะ โอเค ตรงนี้แก้วขอข้ามไปเลยแล้วกัน จุดโฟกัสคืออยากให้มาดูว่าตัวเริ่มต้นเนี่ย เกียร์แมนนวลเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้าง อันนี้เวลาเราสตาร์ทรถขึ้นมานะคะ หน้าจอจะติดแบบนี้เลย อันนี้คือหน้า home หน้า home ปกตินะคะ ก็จะ มี pop-up ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวแก้วขออนุญาตพาแตะเข้าไปดู การตั้งค่า ก่อนเลย อันดับแรกการตั้งค่าก็จะมีในเรื่องของภาษา ภาษาก็มีหลายภาษาเลยค่ะ รองรับภาษาอังกฤษ ภาษาอะไรเนี่ย มาเลยูอะไรเนี่ย
มาลายูอืม
อ่า อยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ภาษานะคะ ขอใช้ภาษาไทยแล้วกัน ภาษาอื่นอ่านยังไม่ออก <laughs> นะคะ ตั้งค่านาฬิกาโซนเวลาอะไรตรงนี้นะคะ แล้วก็ ถัดมาในเรื่องของระดับเสียงก็สามารถปรับผ่านตรงนี้ได้เลย การแสดงผล นะคะ เราอยาก ใช้ มันมีธีมของหน้าจอค่ะ อารมณ์เหมือนประมาณโทรศัพท์มือถือก็สามารถเลือกได้สามประเภท เดี๋ยวแก้วขออนุญาตลองเป็นประเภทที่สองจะเป็นยังไง แล้วเนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้ เมื่อกี้จำได้ไหมเอ่ยว่าเป็นแบบไหนอ่ะ เดี๋ยวกลับให้ดูอีกรอบนึง เนี่ย อันนี้คือหน้าจอดำนะคะ ถัดมา wallpaper อันนี้น่าจะเป็นภาพพักหน้าจอนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตลอง wallpaper อัน ตกลงอันที่สองอ่ะ แล้วเรากลับไปดูหน้า home มันก็จะ ประมาณนี้อ่ะ ก็ลูกค้าค่อยๆเข้ามาเล่นนะคะ แล้วก็การเชื่อม Apple CarPlay ตรงนี้ยังต้องใช้สายอยู่นะคะ ซึ่งสายที่รองรับเนี่ยอาจจะขออนุญาตว่าเป็นสายจริงนิดนึง หรือเป็นสายที่ได้คุณภาพนะคะ ถ้าเป็นสายที่แบบเราไปซื้อไม่ได้คุณภาพบางครั้งอะค่ะ การเชื่อมต่อจะไม่มีความเสถียรนะคะ โอเค ถัดมา เพิ่มเสียงลดเสียงจะอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือ wallpaper ที่ที่ที่เคยอธิบายไปนะคะ แล้วก็ยังสามารถเชื่อมต่อมือถือได้ด้วย แต่ตอนนี้ไม่ได้เอาสายมา เทสให้ดูนะคะ การใช้งานค่อนข้างง่ายไม่ไม่ยุ่งยาก เราสามารถเปิดบลูทูธค้นหา แล้วมันก็จะลิงก์เข้าไปในระบบตรงนี้เลยนะคะ เวลาอยาก ปิดเสียงเราสามารถกดปิดเปิดตรงนี้ได้นะคะ
กันว่าถ้าพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษของ
โอเค ก็จะประมาณนี้ถัดมาด้านล่างก็เหมือนรถทั่วๆไปค่ะ ปรับระดับในเรื่องของแอร์นะคะ ลงเท้าลงขาลงหน้า ไล่ฝ้าประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ระดับของพัดลมแอร์นะคะ ความเย็นของน้ำยาแอร์ แล้วก็มีที่จุดบุหรี่ให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ ยู เอส บี ที่จุดบุหรี่มีให้สองฝั่งเลย นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตดู ที่เก็บของกล่องตรงนี้ ก็เป็นกล่องโล่งๆ ไม่มีอะไรนะคะ ไม่มีปกติถ้าเป็นยี่ห้ออื่นหรือว่ารุ่นที่อัปเกรดขึ้นก็อาจจะมีพวก ชุดชาร์จไฟอะไรซ่อนอยู่ในนี้นะคะ ถัดมาตรงนี้ค่ะ ขอเพิ่มเติมอันนี้ไฟฉุกเฉิน แล้วก็ปิดเปิดแอร์นะคะ ตรงนี้ทั้งสองฝั่งซ้ายขวา ตรงนี้เป็นการปรับหรือตั้งเวลานะคะ เพื่อให้ถ้าเกิดว่ารับรถไปแล้วเวลาคลาดเคลื่อนลูกค้าสามารถปรับตรงนี้ได้โดยการ กดตัว H แช่ไว้จะเป็นในเรื่องของชั่วโมง ตรงตัว M อ่ะจะเป็นในเรื่องของวินาที นะคะ ก็จะประมาณนี้ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิว ตัว Revo Captia Z Edition นะคะ ตัวเริ่มต้นลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถ ราคาถูกๆ เบาๆ มีงบน้อยๆ ทักมาคุยกับแก้วเนาะ แก้วเชื่อว่าคันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะคะสำหรับคลิปนี้แก้วก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรพร้อม ไอ ดี ไลน์ ไว้ใต้คลิปนะคะ สวัสดีค่ะ วอมขับรถเป็นไหม เกียร์แมนนวลเป็นไหม พี่